เมนูเดือนหกมาแล้วจ้า เริ่มด้วยการเช็ดมือเหมือนเดิมโอ้เปิดด้วยน้องคนนี้แฝดแซลมอนหอยแล้วหิวมาก อร่อยนะแต่มันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวมาซูชิโร่แล้วต้องกินก็คือ ปลาตัวต่อไป อร่อยไหมก็อร่อย แต่ว่ามันหนึบมาก เทศกาลเมนูหอย หอยซูบูไกต้องหอยเปิดตัวซีฟู้ดนะ เหมือนหอยเชอรี่แต่เค็มกว่า อันนี้คือโอตาเตะเทมปุระอ่ะ กูต้องการให้มันไปด้วยกันอะ คือดูก็รู้เลยว่าอร่อย ความนี้มันหายเหนื่อย ที่ผ่านมาสีสันหมูสามชั้น หมูตุ๋นเลย อันนี้ สไลด์มันจะไม่กรอบแล้ว มาแล้ว กินเปล่าๆก่อนเดี๋ยวค่อยตามด้วยซีฟู้ด น่าจะจบที่ตัวนี้หรือเปล่า โอเคเนาะปวดกราม ใครจะมากินเมนูหอยแบบจัดเต็ม มาภายในเดือนนี้เท่านั้น แต่ปกติก็มีอยู่แล้ว